สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เสาร์วันพุธที่ 4 มิถุนายนแล้วนะครับ 2568 วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับผมวันนี้2มื้อนะครับ วันพุธกับวันเสาร์ เดี๋ยวไปเช็คเบื้องราคาว่าราคาควายน้ำกันนะครับ พ่อห้อยเกตจากสามพันตาห้อยเกตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรที่บ้านเห็ดหลายบ่ได้ไปเก็บเห็ดบ่หลาย
หลายจ้าหลาย จ้าชาวบ้านก็มาเก็บหลายหลาย
นึกว่าได้เห็ดมาพร้อมเพื่อนหรอก เราได้มาสองโต
จ้า
แต่ว่าหนุ่มนี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้ว
จ้าพี่น้องไปแล้วค่ะ
ตอนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้14,500จ้ะ
ได้10
12 100
อ๋อ12 ร้อยเลี้ยงเดี๋ยวหนังนวลเหรอหนังขาวครับ
จ้า
อันนี้จากตัวละพันลูกครับ
พาลูกสองตัวแล้วค่ะ
สองตัวตอนนี้ท้องเขาเนี่ยครับ
ท้องยังว่างอยู่จ้ะ
140ขึ้นมาความสูงเนาะ
จ้า
อีหลานี่ก็ได้เป็นว่าบ้านๆเขานี่แหละครับเนี่ย
จ้า
เปิดเท่าไหร่ห้อยเกต
เปิดไว้13,500จ้ะ
13,500แล้วครับเปิดได้ครับต่อรองได้ ไม่ได้มีตำหนิเนาะ
บ่มีอย่างค่ะ
เอาไปเลี้ยงได้อีหลาเนี่ยมาขอเบอร์ครับ
093-428-2030จ้า
ให้เกียรติสัมพันตาเอาพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเรา
จ้า
ให้เกียรติมันๆนะครับเด้อ มันๆครับ
จ้า พาไปเก็บเห็ด พาไปเก็บเห็ด
เครื่องดำได้ล่ะเนี่ยครับ เจอได้ห่างจอยไม่ได้เห็นหน้าโดนมาดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแม่นไปเฮ็ดธุรกิจเก็บเห็ดขายที่ว่าขนาด
หัวขายบ่ออกเลยฮะเจ็บเห็ดตัว
เห็ดกำลังออกไปช่วงไหนเนาะแถวบ้านห้วยจอยห้วยจอยที่นี่อ่ะสามหนังนี่ครับเอาไว้ยังไงยกเลย
ครับ สามนางนี่ว่า25ครับเนี่ย
3 ตัว 25
แมน
เป็น
หลายลายให้8,000กว่าๆหน่อย
ท้องบ่ท้องนี่บ่รู้แล้วเนาะขึ้นบ่ขึ้นบ่รู้
ๆบ้านท้องครับหัวสาวคู่นี่อีนี่ท้องอีนี่ท้องแน่
3 ตัว 25มาขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อพี่น้องโทรหา
ครับ 065 557 5140มาจ้อยหนองบัวระเวครับ
บักลา แต่บักลาดำนี่พี่น้องเอาไปแล้วบ่
บักลาพี่น้องเอาไปแล้วครับบักลา
เอาพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงค่อยโทรมาต่อเราเด้อครับเด้อ เบื่อหน้าเราหลายนัดว่ามันเราไปเก็บเห็ดห้วยจอยอ่ะ
ไปน้องเตรียมตัวกลับก็แล้ว
ว่าพี่น้องก็เบิ่งว่าเจ้าของเรามาเปลี่ยนสไตล์มั่นมาท่านครับนะ แต่ว่าไหนที่เป็นลูกผสมแล้วห้อยเนาะ ผ่านลูกมากี่ตัวแล้วนั่นไหนครับนะ
ประมาณ2 ตัว
สองตัวตอนนี้ท้องว่างอยู่เลยครับนะแต่ว่าอ้วนดีอยู่ เปิดไว้30,000นั่นบอกครับเปิดไว้30,000เป็นหัวใหญ่140ได้อยู่ดอกครับนะ นิสัยดีดอกดอกห้อยนิสัยดีบ่นิสัย แต่ว่าบ่ได้สนเขาได้ครับ ห้อยขอเบอร์นะครับมาเพื่อพี่น้องทั้งบ้านยังได้ไปเลี้ยงมาอีหลาจ้ะนะ
จำไม่ได้จำเบอร์ไม่ได้ครับ
ย้ายแล้วลูกบ่
ลูกครับ
อ่ะขอเบอร์ย้ายเนี่ย
รวม
อ่ะขอเบอร์ได้เพื่อพี่น้องโทรหาครับ
0 0 6 0 6 3
063
0 9 6
096
9721
5721
9
9721อ่ะพี่น้องเคยโทรหาเราตามเบอร์นี้ได้ครับ ไปต่อจากบ้านแท่นได้ครับเนี่ยได้เป็นอะไรนะสองสาวหรือไงครับ
แม่นางหนึ่งแม่จามหนึ่งครับ
ตัวที่เราเห็นนี่คือแม่นางแม่สาว
ครับผม
เขาท่านขึ้นหรือยังเสียต่อ
ขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ
140พอได้อยู่เนาะความสูงเนาะ
ประมาณนี้แหละครับสูสีครับ
ได้ปะ ว่าเท่าไหร่แม่ตัวแม่นางเนี่ยครับ
เอาห้องไว้15,000ครับ
10,000 กับ 5,000แล้วแม่จำด้วยครับ
แม่จามตัวทั้งหน้าห้องไว้13,500ครับ
อ๋อตามเกียรติสินค้าเนาะ
ครับผม
แม่จำนี่เป็นงัวที่ยังบ่
หัวพันลูกมาแล้ว
พาลูกมาแล้วแยกลูกออกไปได้ครับ
โตสองโตนี่แหละครับ
มาสลังห้อยต่อเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงแม่สาวขอเบอร์นะครับมา
ครับ096ครับ7956535ครับ
มันบาทได้ห้อยต่อเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงเนี่ยนะครับแม่สาวที่ตัวนี้ นางนวลตัวนี้ครับส่วนเขาเรียบร้อยแล้ว พุ่มหางก็ ดีน้อยอยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ก็แม่สาวหลังเข่าประเทศเขาแล้วครับส่วนแม่จามคือตัวนี้
13,000น่ะนะ
พ่อพงแม่บนเลยมาหลายตัวอยู่อันนี้ผู้น้อย
ค่ะ
ตัวสีน้ำตาลใหม่ผู้น้อยอยากหลงตัวเนี้ยขาวๆนี่ตัวผู้ตัวแม่แม่
สองตัว ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เขาที่เปิดคู่เจ้ ส่ง
บอกคู่กับตัวผู้พุ่น
อ๋อผู้กับผู้ผู้กับผู้เท่าไหร่คุณแม่
13,000
13,000อีหลาหนังขาวน้อยตัวนี้เด้
อีตัวนี้นั่น5,000
5,000เป็นงัวสาว
หัวสาว
ที่ประมาณ 5-6 เดือนแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
5-6 เดือนแล้วแต่ว่าอยาก
สบายแล้ว
หลงตัวเนี้ย หากยังไม่ได้สนเขาเลยครับ
จ้ะ
ทางไหนได้คุณแม่ยังก็ไปพุ่นได้บ่
อันมันตัวนั้นว่าคู่กับตัวนี้ได้ตัวผู้ว่าคู่กับบักตาล
อ๋อนี่ว่าผู้ ตัวแดงนี้ด้วยครับเนี่ยกับผู้ตัวน้ำตาล 13,000 สาวตัวนี้สาวนี่ติดหูมาหนึ่งเรื่องเพศแม่เนาะ
จ้ะ
ติดหูมาหนึ่งนิดหน่อย เป็นนางขาวก็ตีสีกลัวแล้วเนาะ ถ้าเด็กคุณแม่
ต้อง9,000
9,000มาคุณพ่อขอเบอร์ที่ไหนมา 063 589 8236เป็นงัวนุ่มงัวสาวเด้อมื้อนี้พ่อพงแม่บดแล้วได้มา งัววัยรุ่น ไปถือกย่ามถือกหญ้าก็ที่อ้วนแล้วเนาะพ่อเนาะ ช่วงนี้หญ้ากำลังงาม ต่อเราเด้อครับเด้อคันบ่ไกลเราไปส่งให้อยู่ ไอ้หนุ่มตัวนี้พูดถึงก็ลองเราอยู่ได้ครับเนี่ย เปิด14แต่ว่าได้กันที่ 12,300เพิ่นขายแล้วครับเนี่ย
ไปเบิ่งคำๆเมื่อวาน
ให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งราคาน้ำกัน
แล้วก็มาจับแล้วก็หมาตัวสวย
ตอนเปิดเพิ่นเปิด14แต่ว่าได้กันอยู่ที่ 12,300 งัวก็ที่ฮอดขวบแล้วครับนะ สี บกกึ่งดำนะครับน้ำตาลใหม่
ถ้าเอากล้องแล้วก็ดึงใส่กัน
พี่น้องก็เบิ่งงัวเลี้ยงของนายห้อยมาจากทางหนองบัวแดงหนึ่งหนุ่มกับหนุ่มสาว
ครับ
สาวน้อยตัวนี้ว่าเท่าไหร่เนาะเนี่ยครับห้อย
10,500ครับ
15,000แล้วครับเปิดได้ครับ
ครับ
อายุประมาณปีกว่าแล้วมั้งครับ
ครับปี หน่อยๆ
130พอได้อยู่แล้วไอ้หนุ่มได้ครับ ไอ้หนุ่มฟังพอละ
7,000ครับ7,000
7,000แล้วครับเปิดได้ครับ7,000ต่อรองได้ครับบ่ไก่ส่งให้พร้อม
ครับ ครับ
ผมขอเบอร์ก่อนครับ
095
095
480
480
487
โอ้487
2549
2549 บอกเบอร์ว่าคอยแต่บ่เบอร์ก็ได้
ครับ <laughs>
ไม่อย่างครับ
จันครับ
อ้อยจันจากหนองบัวแดงเนาะ
ครับ
เอามันมาได้ครับเด้อเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงเอาไปดอมไว้ในคอกด้วยครับเนี่ย อีหล่าตัวนี้เครื่องพา ไอ้หนุ่มตัวนี้กระซุ้งขอทางเราโยแล้วเปิด7,000นะครับต่อรองได้ ห้อยจันจากหนองบัวแดงด้วยครับเดี๋ยวฉันค่อยโทรหาเราครับหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวนี่บักหลานน้อย
นี่ก็หัวดี
ผู้ใหญ่เตี้ยมจากบำเหน็จนรงค์ผู้ใหญ่สวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดียังมื้อเช้าเด้อ อีหลาใหญ่สูงเกินเกินเลยนางขาว พาลูกกี่ตัวแล้วเนาะผู้ใหญ่
ลูกสองตัวแล้วครับเนี่ยเพิ่งแยกลูกไปเนี่ยนมคัดโบโลเลยเนี่ย
โอ้ ยังไม่ได้ขึ้นหรอกเนาะ
ครับวัวหัวสวยอยู่ลูก
140ได้อยู่
ควายไม่อยู่ดอก40
เท่าไหร่ล่ะผู้ใหญ่เปิดไว้
โอ้ยเปิดไว้14,500 14,500
ต่อได้เลยครับเรื่องราคาเปิดนะ
ได้ยาวๆ
ตามนิติคนบ่มีรับประกันนั่งแดงๆฝั่งนู้นได้ครับอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันเป็นประมาณเลียดรวยเขา
ร้อยกี่เนี่ย
ร้อยขวบหัว
โอ้ร้อยกว่าอีกอ่ะโอ้หัวรถยังดี
น่ะ
โอ้
ร้านตึงมึงเลยแล้ว
เขาแดงเนี่ย
เป็นอะไรนะเป็นสาวหรือเป็นผ่าน
อยู่ที่ 20,000ครับ
ฮะ
20,000
นั่ง
สะพายเนี่ย
ครับถ้า
นั่งแดง20,000
ครับ ลูก
พ่อป่อง สูงเท่าไหร่เอาเล้าเขาไหนอีหลานังแดงนะ
คุณเชียงนี่ดีเลยนะป๋า
สูง120
คุณไม่อยู่หรอก ผมก็แก่เยอะ
เป็นต่อกัน
เพราะว่า
เราเปิดไป20,000ผู้ใหญ่เอาเบอร์มาก็ได้คุยกับเรามา
098ครับ098
098
234
ครับ
4067
ผู้ใหญ่เตี้ยมบำเหน็จนรงค์บ้านเพชรเลยครับเด้อหัวรถยังดี
บ้านเพชร ครับ
พ่อป่องมาแล้วพาลุยตัวแล้วเอา
เอาไอ้
แต่ตัวแล้ว
ยาไอ้พยาธิยาบำรุงมังคิมหน่อยสิ
ลูก
เฮ้ย
ประมาณ
มีบ่
3 ตัว
โอ้
มีบ่
ฮะ
ยา
ไม่ได้มา
เดี๋ยว
ไอ้นั่นมัน
ห้อยจากเทพสถิตวันนี้ได้วัวใหญ่มาหนึ่งโคมแม่ลูก แม่เขานี่เป็นลูกกระทบปะเจ๊
ครับ
ลูกกระทบหมายถึงว่าโค้งสร้างน่ะจะเป็นหินดูเนาะเนื้อหนังนี่บามัน
ครับครับ
ได้หูมานิดหน่อยเขาผ่านลูกกี่ตัวแล้วห้อย
หัวลูกแรกครับ
ลูกแรกอ๋อลูกนี่เป็นมั่นใช่ไหมนะหรือว่าอะไร
มันเป็นลูกของไอ้ช็อกโกแลตนะครับ
อ๋อลูกที่เป็นสวนเหลืองๆหัวใหญ่เลยครับเนี่ย170อยู่บ่เนี่ยห้อยความสูงแล้ววะ
น่าจะได้อยู่
ไม่เท่าเปิดเท่าไหร่
45ครับ ต่อรองได้ครับ
45,000 ลูกเป็นบักหลาน้อยได้ครับเนี่ย ว่าได้มีตำหนิ
ครับไม่มีตำหนิครับ
นิสัยดีบ่งัวใหญ่ไง
ดีครับจูงง่าย
อ๋อ เต็มรถเราเลยครับนะยังไงเลยมาห้อยเท้าขอเบอร์ครับ
092 959 1401
ก็พี่น้องอยู่ได้งัวใหญ่เลยครับเนี่ยไปไว้ในคอกค่อยโทรหาห้อยเท้าจากเทพสถิต ใหญ่คักอีหลานเนี่ยเนาะห้อยเนาะ แต่มีกี่คนนี่รับประกันเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
ขานี่ว่าได้มีปัญหาหรอกเด้อคอคือ
ครับไม่มีปัญหาครับ
หัวใหญ่
หัวกระจงขามก็หน้าบ้านเขานั่นแหละ ไหวดีเลยแหละมันจะทำอ้วนไหวมึง ซื้อหัวอาหารไม่ได้ แพงไหมล่ะเดี๋ยวมันถึงระยะ ขายกันเลยหมด
พ่อพวงจากบ้านหนองบัวขาวพ่อพวงสองตัวนี้เป็นแม่ลูกกันบ่ครับ
แม่ลูกครับ
ลูกนี่เป็นหลานน้อยดีนะ
เออ
เป็นลูกสาว
สาว
ลูกบ้านๆหรือลูกมียี่ห้อเนาะคุณพ่อ
ลูกเป็นลูกพ่อบ้านเหรอครับผมลูกหลอดครับ
แต่ว่าหูเขาไปก็เมได้เนาะ
เออหูไปของแม่พ่อเขาดีได้ล่ะพ่อเขาดี
พ่อเป็นพ่อหูบ่พ่อ
เออพ่อหู
จากเดือนแล้วลูกสาวคนนะครับ
หัวที่ว่ามันที่ได้พอมอขวบแล้วครับที่พอขวบแล้วที่ได้เขาติดสองอยู่แล้ว
อ่ะที่นี่ แม่เขานี่คุณพ่อแต่ตัวเราพาลูกอะ
สามลูกแล้วครับ
สามลูก
เป็นลูกสาม
ตอนนี้คือหรือยังพ่อ
ขึ้นแล้วทับแล้วพอท่านพันรอบเขา
เอาอะไรผสมไปแล้วเอา
พอเกาเนี่ยครับพอเกาเนี่ยพอข้อกันมีเนี่ย
อ๋อเอาสายหูเนี่ยมาเด้
แค่สายหูเนี่ยทับอีก
แต่แม่นี่บ่ได้ว่าเชิงหูบ่ได้ครับเนาะ
ครับ
ร้อยบ่เป็น60บวกนะพ่อได้บ่
คุณแล้วเราขออยู่ของสูง
พ่อพวงเปิดเท่าไหร่ไอ้ชุดใหญ่นะ
เปิดไว้45ครับ
45ได้สองตัวเลยครับลูกเป็นลูกสาวพ่อพวงบ้านหนองบัวขาวแต่มีกี่คนบ่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
พ่อพวงผมขอเบอร์ไว้ก่อนนะพ่อพี่น้องโทรหา
ผมมีโทรศัพท์ครับบ่มี
ขอพ่อป้องจ้ะพ่อป้องเอาเบอร์มานะครับมา
0913345137
หัวใหญ่นะครับเนี่ยของพ่อพวง ลูกสาวแล้วก็เนื้อหนังโอเคอยู่ ตอนนี้ล้อรุ่นนะพ่อป่องเนาะผสมแล้วครับล้อรุ่น
ครับ
พ่อป่องนี่มันเป็นงัวใหญ่นิสัยได้เป็นไงคุณพ่อ
นิสัยก็ ดีอยู่ครับ เพราะว่าเป็นหัวเลี้ยงอยู่กับหมู
โอ้แต่ว่าส่วนเขาแล้วเลยครับนี่ก็ได้
ครับ
หัวใหญ่
หัวใหญ่
ลูกนี่ได้หูเนาะม้ากว่าแม่ได้ครับลูกอะ พ่อป่องมันมาแล้วคุณพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อ
ตามเบอร์คุณพ่อแล้วให้บางหันละครับ
ครับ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 
มาเจอเสียกรจากบ้านข่าวครับเสียกรนะครับเดี๋ยว
ครับ
หาเงินเก่งแค่เสียกรเดี๋ยวให้จะตูอยู่ตัวคนเดียวก็ได้มาพูดแท้
อยู่ผู้เดียวแล้วครับ
เอาไปใส่ในเบอร์เสียกรมาดู มาพูดแท้ หาคนใส่
หาไว้ซื้อแล้วครับหาคนซอยอยู่
หาคนซอยไส้อ่ะ
หาพันพ่อครับ
มื้อนี้ได้มาเต็มรถเทรลเลอร์เลยมื้อนี้ครับ
แมนครับ
ใครเขาที่เริ่มจากใส่เสียก่อน
เริ่มตัวจากทั้งหน้านี้ก็ได้ครับ
อ้าวตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวใกล้ๆเขานี่อันนี้ผู้หรือแม่เนี่ยครับหนังหัวโล้นนะ
ครับ ตัวแม่ครับตัวแม่
ท้องแล้วเด้
ยางว่างอยู่ครับ
เป็นสาวน้อยแต่
เป็นแม่วัวแม่ลูกนึงแล้วครับเนี่ยตัวนี้
คือจังได พาลูกลุงเนือง
ครับ
ความสูงเราเท่าไหร่เสียก่อน
มัน135ครับ
มองอยากได้ครับ
อยากได้12,500ครับ ครับ
12,500แล้วที่นี่อีหลาตัวน้อยจะนี่อ่ะ
กีฬาตัวน้อยนี่ตัวน้อยเตี๋ย
ตัวน้อย
อยากได้6,000ครับ
6,000สาวน้อยอีหลาตัวใหญ่ตัวนี้
ที่ตัวใหญ่นี่อยากได้12,500คือกันครับ
มากับผู้ใดน่ะ
นั่นนะ
มาเดี่ยวศิลปินเดี่ยวแต่
มาเดี่ยวเบิดแล้วครับเนี่ย
เอาที่นี่ตัวน้อยตัวที่สาม
ตัวนอนนี่ก็6,500ครับ
ผู้หรือแม่ครับ
โอแม่ครับแม่สาว
แม่สาว
ครับ
หลานน้อยตัวนี้มากับผู้ใด เนี่ย
หลานน้อยตัวนี้
แดงๆน่ะ
นี่นะแม่เขาอ่ะ
อ๋อแต่ว่ามาหันราคาแยกแต่
ราคาแยกครับ
เอาหลานน้อยเท่าไหร่ครับ
หลานน้อยอยากได้2,500ครับ
สองพันห้ามาอุ้มเอาเลยเนาะ
ครับ โอ้มาไปรถครับ
อ่ะที่นี่เบิ่งงอเลี้ยงต่อครับ
ครับ
อีหลาตัวนี้ตัวโซนเขานี่ครับจากตัวละพันลูกเสียก่อน เนี่ย
ตัวนี้ได้ลูกตัวนึงครับเนี่ยครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
อันนี้ท้องว่างอยู่ครับ
ความสูง
ความสูง130ขึ้นครับ
อีหลานี้ก็เป็นงัวบ้านๆแม่นเป็นมั่นบ่ล่ะเนี่ยมั่นบ่
ครับเป็นมั่นนั่นละ
มั่นเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
อยากได้ รายละ13ครับสองตัวนะครับ
จาก 113อีหลาเขาเลยครับได้ทั้งสองตัวอายุสูสีกันเนื้อหนังพอๆกันความสูงสูสีกัน
ครับ ครับทั้งสองตัว อายุสี ครับ
บักลาเด้ที่ไหนมุนไปนะ
บักลาตัวนี้ ลูกอีตัวนี้แหละ
เอาเขาได้ลูกแฝดติมาลูกหลายตัวแท้
ลูกอีตัวแดงนี่ตัวนึง
อ๋อลูกอีแดงหัวร้อน
แมน
เท่าไหร่ที่น่ะบักลาน่ะ
บักลานี่ก็ย่อง2,500กัน
2,500เลยหนังแดงตัวสุดท้าย
ครับ แดงสดใสตัวนี้แม่มันครับผู้ใดสนใจแม่มันตัวนี้คุณหูดีครับ
ตั้งเดือนละเนาะเสียก่อน
ตัวนี้ได้ที่เข้า6 เดือนนะครับประกันท้องพร้อมเลยครับ
โอ้รับประกันท้องพ่อบ้านๆเนาะ
ครับพร้อมบ้าน
130ขึ้นอยู่ครับเท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ราคา
ราคาอยากได้16,500นะครับ ครับ
16,500ราคานี่รวมส่งนะครับได้ต่อรองได้
แม่มันครับ
เอาเบอร์มาก่อนเสียก่อนมา
0998731295ครับ
จองคิวแล้วไว้ได้ครับเพื่อจังน้อยแล้วเขาละน้ำเราบริการอัดเสียงขายพร้อม
แมนครับแมน
ปีละท่านได้จากหมื่นก้อน
ปีนี้ ได้ประมาณ 20,000ก้อนอยู่ได้อยู่ครับ
ก้อนละเท่าไหร่40 บาทหรือ30 บาท
ก้อนละ20 บาทครับไปเอาในทง
เอา คูณต่อไปได้ครับอันนี้คือเงินใส่เหรียญเหรอ
ครับ
เงินอัดเพียงนะส่วนเงินเก็บแล้วคือเงินขายหัว
เอาเฮ็ดไปหาไปครับ
เสียก่อนนะครับนั่นน่ะมันหมายได้เสียก่อนเด้อ
ครับผม ครับ
สองตัวนี้ก็เป็นของห้อยก่อนนะครับ เป็นงัวผูบักลานี่แล้วว่า12ส่วนบักลาสี นวลๆนี่สีเม็ดข้าวเปลือกนี่14เนื้อหนังกระทรงกระทางเราอยู่ครับนะ แต่ว่าตัวนอนนี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้วครับ อันนี้ของไอ้หนุ่มของห้อยกอนนะครับนี่ ห้อยตะมินนะครับไม่ได้เห็นหน้าเราโดนแล้วเรียกเราหลายแล้วก็บ่เห็นหน้า ไอ้หนุ่มใหญ่ตัวนี้ จากปีจากเดือนแล้วนะห้อยตะมิน
2 ปีน้อยๆนะครับ
ความสูงที่บ่105พุ่นบ่นะ5 ขึ้นพุ่นบ่
ประมาณนี้ครับ
ว่าไว้เท่าไหร่บักลาเนี่ยครับ
35,000
35,000นะครับเอาไปคูณได้เนาะเอาไว้ในคอกได้เอาไปจับสัตว์พอได้อยู่ครับบักลาเนี่ยห้อยตะมินขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับ
065
065
569
ครับ
8305
ห้อยตะมินจากเกษตรสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
พี่น้องเคยโทรถามแล้วเบิ้งนะครับนะได้มาหลายตัวแต่ว่าเหลือบักลานี่ตัวเดียวครับนะ
ครับ
หัวพ่อเวียนจากบ้านเหอบุงหอยว่านะครับหัวใหญ่เป็นหัวจามละมั่งสองตัวเนี่ย
เอิ้นมาด้วย มาคือกันนี่เนี่ย
พ่อเวียนสองตัวนี้ว่าท่านใดก็หัวใหญ่นะ
เปิดไว้สาวสี่ตัวละ12ครับ
12ลมส่งนะครับเด้อนะ
โอ้ทรง
ตีเป็นหัวจามเลยจีน่ะ
ตีจับ
ตีช้ำเลย
ตีจับ
เอาพ่อเวียนเอาเบอร์มาเนี่ยมา
0822145671 5
เก้น้ำปะนะยังมือนะ
แกเราครับ
เก้แล้วเนาะ อ่ะ ค่อยพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงได้ครับเนี่ยไว้คอกไปต่อเราครับราคาเปิดแล้วครับนี่ต่อได้หลายอยู่สองตัวเลยครับหัวใหญ่น่ะส่วนตัวหัวโล้นนี่ขายแล้วตอนเปิดไปแต่หัวโล้นน่ะเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 9,500 ขายแล้ว
ได้ 7,000
7,500
พระพี่น้องกระเบิงงัวของผู้ใหญ่ไอเนกเรามาจากทางบ้านบุงค่าเป็นงัวผู้ทั้งสองบันไดผู้ใหญ่
แม่นครับ
งัวหนุ่มทั้งสองหนุ่มนุ่มน้อยเลยครับเนี่ยเอาบักลาแดงตัวนี้ผู้ใหญ่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ 8,000 ครับ
ราคาเปิดหรอครับ 8,000 นะ แล้วพี่น้องก็ไปไว้ในข้อกับไปขุนเนาะ
ครับ
ครับแล้วที่นี่บักลานอนอยู่หันเด้อ
ตัวนั้นเปิดไว้ 7,000 ครับ
อ๋อบักลาสีเข้มนะเจ๊ผู้ใหญ่เบอร์มาก่อนครับมา
062
ครับ
493 3136
ผู้ใหญ่เนี่ยจากวัดมุค่ามันหมานนะผู้ใหญ่เด้อ
ครับผม
อายุสุสีกันเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
บักลานี่มันนอน เป็นงัวเราเองเลยครับเนี่ยเป็นงัวจากคอกเรา บรรดาได้ห้อยทั้งไก่ ก็ มาหางัวไป ขุนโตนะครับเนี่ยอันนี้ในห้อยทั้งเขตโคราช หลักๆที่เห็นนี่ครับช่วงนี้ที่เป็นงัวผูนะครับ อันนี้ของในห้างทั้งเพชรบูรณ์มันก็มาหางัวขุน ตอนนี้บรรดาในห้อยหลายคนก็เริ่มเดินทางกลับนะครับ บางคนก็ได้ขายบางคนก็ได้ซื้อเพิ่ม ถ้าผู้ใดบ่ได้ขายก็ถูกกลับบ้านต่อ นี่คือวิธีของบรรดาในห้อยแต่ว่ามื้อนี้ราคางัวตามที่เช็คเบิ่งนี่ ราคา สูสีกับสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ามีโอกาสที่ว่าลงกว่านะครับ ราคาต่ำกว่าสัปดาห์ที่แล้วอยู่200 ถึง 300อยู่ครับราคาต่อสัปดาห์ที่แล้วที่ราคาต่ำกว่า เดี๋ยวจะค่อยไปเจอกันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ